หลอนทุกคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากตัวเมือง มีป่าช้าที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่ามีผีสิง คนในหมู่บ้านหลายคนเชื่อว่าถ้าหากใครเข้าไปในป่าช้าในเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงแปลกๆ และบางครั้งก็เห็นเงาดำๆ เคลื่อนผ่าน บางคนบอกว่าเคยเห็นหญิงสาวที่มีใบหน้าซีดเผือดและผมยาวเดินอยู่ท่ามกลางหลุมศพ หนึ่งในคนที่เล่าเรื่องนี้คือ กำนันแสง ผู้ซึ่งเป็นคนที่เคยพบกับเหตุการณ์ประหลาดในป่าช้าเมื่อหลายปีก่อน กำนันเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเขาเดินผ่านป่าช้าระหว่างกลับบ้าน แต่จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกชื่อเขาจากหลุมศพ เขาหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย กำนันแสงยังเล่าต่อว่า เมื่อเขามองไปที่หลุมศพ เขาเห็นเงาดำคล้ายคนกำลังยืนอยู่ข้างหลุมศพนั้น เขาพยายามเพ่งมองไปในความมืด แต่เงานั้นกลับจางหายไปอย่างรวดเร็ว กำนันแสงยังเล่าอีกว่า หลังจากที่เงาดำหายไป เขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ดังมาจากใต้ดินใกล้หลุมศพ เขายืนตัวแข็งทื่อและพยายามฟัง แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วๆ ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ กำนันแสงพยายามเดินหนีออกจากป่าช้า แต่จู่ๆ เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับขาเขา เมื่อเขามองลงไปที่พื้น เขาเห็นมือสีซีดขาวโผล่ออกมาจากหลุมศพ มือที่เย็นเฉียบเริ่มดึงเขาลงไปใต้ดิน กำนันแสงพยายามดึงขาของตัวเองจากมือซีดที่กำลังดึงเขาลงไปใต้ดิน เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบตัว ขณะที่เขารวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายในการหนีออกมาได้ ทันใดนั้นเขาเริ่มสวดมนต์ในใจ เสียงกระซิบเริ่มแผ่วลง และมือที่จับขาเขาก็ค่อยๆ คลายออก กำนันแสงรีบลุกขึ้นยืนและวิ่งออกจากป่าช้าอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว เมื่อเขามาถึงริมทางเขาหันกลับไปมองป่าช้า เงาผู้หญิงยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืดแต่ไม่มีการติดตามหรือไล่ตามมาอีก เขารอดพ้นจากป่าช้ามาได้ แต่ภาพของมือที่เย็นเฉียบและใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นยังคงติดตาอยู่ตลอด หลังจากเหตุการณ์นั้นกำนันแสงสาบานว่าจะไม่กลับไปที่ป่าช้าแห่งนั้นอีกเลย จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเล่าป่าช้าในหมู่บ้านเก่า ฝากทุกคนกดไลท์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ